กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ข้าพเจ้า นายธนภัทร แสงอุทัย ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ ปัจจุบัน ข้าพเจ้าสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดสามง่าม คงทองอนุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ปัจจุบันทำการสอนในระดับชั้น ประถมวัยตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นอนุบาลปีที่สอง ในระดับประถมศึกษานั้น มีตั้งแต่ประถม ศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ข้าพเจ้าเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่และรับผิดชอบในรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นป .สี่ ถึงระดับชั้นป .หก รายวิชาที่ขอรับการประเมินคือรายวิชาทัศนศิลป์ครับ จากปัญหาที่พบในรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นป .หก ในหน่วยการเรียนที่สองสีสันในงานศิลป์เรื่องแผนที่แผนผังและภาพประกอบนะครับ จาก เรื่องครั้งที่แล้วเนี่ยที่ครูอู๋ได้มอบหมายงานให้นักเรียนเนี่ยได้ทำภาพประกอบหนังนะครับครูอู๋พบว่าผลงาน ของนักเรียนนั้นไม่สามารถบรรลุตามเป้าหมายที่ครูอู๋นั้นกำหนดไว้เลยนะครับ ก็อันเนื่องจากที่นักเรียนเนี่ยไม่สามารถนะครับต่อยอดงานเดิมได้ อย่างในคาบแรกนะครับ นักเรียนสามารถวาดนะครับที่จะออกแบบภาพประกอบได้ดีเลย แต่เรามาเจอกันในครั้งที่สองเนี่ยนักเรียนเปลี่ยนภาพใหม่อีกแล้ว ลบภาพใหม่อีกแล้วนะครับ ก็ทำให้งานครั้งนี้ไม่บรรลุ จุดประสงค์ที่ครูอู๋เนี่ยได้กำหนดไว้เลยนะครับ ซึ่งเป็นปัญหามากสำหรับนักเรียนนะครับ ข้าพเจ้าและคณะครูในรายวิชาทัศนศิลป์ได้ทำการ พี แอล ซี นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดคุยถึงปัญหานะครับ พร้อมทั้งศึกษาเทคนิคการสอนการหยิบเอานวัตกรรมนะครับ และหาร่วมกันหาแนวทางแก้ไขนะครับ การทำงานของเด็กนักเรียนนะครับ ข้าพเจ้าจึงหยิบนำเอานวัตกรรม Bubble Map หรือแผนผังความคิดแบบฟองสบู่เข้ามาเป็นสื่อในการเรียนการสอนในครั้งนี้ เจ้าตัว Bubble Map เนี่ยมันจะทำให้การจับระบบความคิดของนักเรียนมีระบบแบบแผนดียิ่งขึ้นครับ
และนี่คือตัวอย่างเจ้าตัวแผนผัง Bubble Map นะครับหรือแผนผังความคิดแบบฟองสบู่นะครับที่ครูอูเนี่ยได้หยิบนำเอานวัตกรรมชิ้นนี้นะครับมาเป็นสื่อช่วยสอนในเรื่องของภาพประกอบโฆษณาสินค้าระดับชั้นป .หก นั่นเองครับ การทำงานของเจ้าตัว Bubble Map นั้นนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นวงใหญ่ๆเลยครับเอาไว้เขียนชื่อประธานนะครับหรือชื่อเรื่องที่เราอยากนำเสนอนะครับ แล้วก็มีเส้นย่อยๆนะครับชี้ไปตามฟองสบู่ต่างๆนะครับเพื่ออธิบายเรื่องราวเพิ่มเติมนะครับที่เราอยากนำเสนอนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นเจ้าตัว Bubble Map นะครับที่ครูอูได้ guideline ไว้คร่าวๆนะครับเพื่อให้เด็กชั้นป .หก เนี่ยได้ทำตามนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนตรงกลางเลยครับส่วนประธานหลักก็คือครูอูเนี่ยจะให้นักเรียนเขียนคำว่าออกแบบภาพประกอบโฆษณาสินค้าครับอ่าเป็นชื่อเรื่องของเรานั่นเองแล้วก็โยงไปข้างบนครับคือยี่ห้อนะครับตรงนี้เป็นโจทย์ที่ครูให้นักเรียนเนี่ยไปคิดมาว่านักเรียนอยากตั้งยี่ห้ออะไรครับส่วนของครูอูเนี่ยชื่อยี่ห้อจัมโบ้ครับ ในส่วนที่สองนะครับจะเป็นสินค้านะครับครูอูเนี่ยก็จะให้นักเรียนเนี่ยไปคิดว่านักเรียนเนี่ยอยากทำสินค้าประเภทไหนครับส่วนครูอูเนี่ยจะทำสินค้าประเภทบะหมี่นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับเป็นส่วนที่สามนั่นเองคือรูปแบบครับอ่ารูปแบบของสินค้าเราเป็นยังไงนะครับของครูก็คือเป็นรูปแบบบะหมี่นะครับสไตล์ญี่ปุ่นผสมไทยนั่นเองครับ ต่อไปนะครับในส่วนที่สี่นะครับอ่าจะเป็นส่วนของตัว ผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับตัวนี้ครูอู๋ก็ให้นักเรียนไปคิดว่านักเรียนอยากทำสินค้าบรรจุในผลิตภัณฑ์ประเภทไหนครับ ของครูอู๋เนี่ยจะทำในประเภทถ้วยชามครับที่พบได้ตามร้านสะดวกซื้อและร้านโชห่วยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนที่ห้าเนี่ยจะเป็น ครูอู๋ให้นักเรียนเขียนว่าสินค้าเหมาะกับผู้บริโภคประเภทไหนครับอ่าส่วนของครูเนี่ยครูเขียนไว้เลยนะครับว่าเหมาะกับประเภทวัยเด็กนะวัยผู้ใหญ่และก็วัยชรานะครับครอบคลุมทุกวัยเลยนะครับ มันจะส่งผลให้ในการออกแบบภาพประกอบนั้นเราต้องทำให้สวยงามครับเพื่อดึงดูดผู้บริโภคทุกเพศทุกวัยนะครับให้มาสนใจ เจ้าตัวบะหมี่นะครับที่เราจะนำเสนอในภาพประกอบนั่นเองครับอ่าส่วนนี้สำคัญอย่างมากครับต้องแสดงฝีมือและทักษะออกมาให้เต็มที่เลยครับ ส่วนเจ้าแผนผังความคิด Bubble Map นั้นครูอูนะครับได้มอบหมายนักเรียนนั้นไปทำในช่วงเวลาว่างนะครับหรือว่าทำเป็นการบ้านก็ได้นะครับเพื่อที่ว่าในคาบในการทำภาพประกอบโฆษณาสินค้านั้นนักเรียนสามารถหยิบนำเอาแผนผังเนี้ยมาทำควบคู่กันไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้การทำงานของนักเรียนเนี่ยราบรื่นไปได้ดีครับเมื่อนักเรียนเกิดความคิดมันตันแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถนำเจ้าแผนผังเนี้ยมาดูได้นะครับว่านักเรียนเนี่ยได้วางแผนไว้เป็นยังไงครับนี่แหละครับคือประโยชน์ข้อดีของเจ้าตัว Bubble Map ครับมันทำให้นักเรียนเนี่ยมีความคิดที่เป็นระบบครับและสามารถต่อยอดงานเนี่ยได้เสร็จลุล่วงตามที่ครู ได้มอบหมายไว้นะครับ
ในการเรียนการสอนครั้งนี้ข้าพเจ้าได้ทำการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในการเชื่อมโยงความรู้หรือสร้างองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากตัวนักเรียนเองด้วยการลงมือปฏิบัติจริงในการทำภาพประกอบโฆษณาสินค้าที่ควบคู่กับเจ้าตัว Bubble Map และจากการ เรียนการสอนในครั้งนี้นะครับจุดประสงค์ของนักเรียนก็คือนักเรียนสามารถอธิบายความหมายของภาพประกอบโฆษณาสินค้าได้และก็สามารถสร้างสรรค์ออกมาได้ครับ ข้าพเจ้าได้เริ่มจากการให้เรียนได้ลองออกแบบภาพประกอบโฆษณาสินค้า จากประสบการณ์เดิมที่เคยออกแบบภาพประกอบโฆษณาหนัง และได้ลองใช้คำถามนะครับกระตุ้นความคิดอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้นำเอานวัตกรรม Bubble Map แผนผังความคิดนะครับที่นักเรียนได้ลองจัดทำขึ้นเองเนี่ยมาทำให้แผนงานนั้นมีระบบแบบแผนดียิ่งขึ้นนะครับทำให้กิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยมันไม่น่าเบื่อครับและนักเรียนเนี่ยยังสามารถทำงานได้เสร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้เลยได้เลยครับสำหรับภาระชิ้นงานที่นักเรียนต้องจัดทำก็คือ หนึ่ง ภาพประกอบโฆษณาสินค้าในชื่อแบรนด์ของตัวเองครับ สอง ใบงานแผนผัง Bubble Map หรือแผนผังความคิดแบบฟองสบู่ ซึ่งนักเรียนสามารถออกแบบโฆษณาสินค้าผ่านเจ้าตัว Bubble Map ได้ทำให้การเรียนการสอนในครั้งนี้นั้น บรรลุตามจุดประสงค์ที่ข้าพเจ้าได้จัดตั้งไว้เลยครับ อีกทั้งนักเรียนเนี่ยยังสามารถนำแผนผัง Bubble Map เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในวิชาอื่นได้อีกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอแรงบันดาลใจไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ